นัวเลยอ่ะ เห็นแล้วแบบรู้เลยว่านัว
ไปขอซ่อม
พี่ก็ประเภทเอ่อสูงวัยเนาะแล้วก็มีคิวไปฉีดก่อนก็เอ่อเราเลือกไม่ได้นะเขาก็บอกว่า Pfizer เป็นอาการมโนหรือเปล่าแต่
เฮ้ย
ถามพี่ออยเองนะ
อ่ะพี่พี่มี่นะคะ พี่มี่ฉีดวัคซีนอะไร
Moderna
เป็นยังไงบ้าง
แจ็คเฮ้ยแจ็คไปไหนแจ็คแจ็คเข้ามา
ป้าป้าเชียร์
เออ มาที่ไหนวะ
อ้าวเอ๊ะนึกว่าจะไม่มาแล้ว
ลงมาอีกสิแจ็ค
ค่ะทุกคน RealWaew สะใภ้อเมริกานะคะ วันนี้ก็มา pool party กันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะเป็นคอนเทนต์ที่ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ หลายคนขอ RealWaew มาว่าขอรีวิววัคซีนที่อเมริกาหน่อยได้ไหมอยากจะบอกว่า RealWaew ยังไม่ได้ฉีดนะคะ แต่ว่าวันนี้ RealWaew จะพาทุกคนไปฟังความรู้สึกต่างๆ หลังฉีดวัคซีนของแต่ละคนที่นี่นะคะ เขาฉีดมาแล้วทั้ง Pfizer ทั้ง Moderna นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ข้างหลังกันนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกแล้วก็มีอาการเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปกันเลย ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่แม็กกันนะคะเดี๋ยวนะคะโอเคมืดไหมไม่มืดเนาะอ่าโอเคพี่แม็ก
โอเค พี่ก็ประเภทเอ่อสูงวัยเนาะแล้วก็มีคิวไปฉีดก่อนก็เอ่อเราเลือกไม่ได้นะเขาก็บอกว่า Pfizer เราก็ไปฉีดไปฉีดปุ๊บเขาก็บอกว่าเอ่อโอเค ฉีดให้เสร็จปุ๊บเราก็เขาบอกว่าพัก สิบห้า นาทีนะ ให้ไปจอดรถพักเพราะมันเป็นไดทรูเข้าไปฉีด ก็พักสิบห้านาทีก็ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ปล่อยให้เรากลับบ้านพอกลับมาบ้านก็คือเรารู้อยู่แล้ววัคซีนมันก็จะต้องมีอาการข้างเคียงนิดนึง
ค่ะ
ก็คือปวดแขนมั่งอะไรมั่งหรือมีไข้อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็บอกว่าถ้ามีไข้ก็
ค่ะ
กินไทลีนอลหรืออะไรประมาณเนี้ย
อ
เอือแต่บางคนบอกว่าอย่าไปกินนะถ้าไม่ปวดเพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อวัคซีนอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่กินนะ
ม ค่ะ
เออพอไม่ปวดไม่อะไรพี่ก็เฉยวันรุ่งขึ้นก็ไม่เป็นไรก็คือสบายมากไม่มีปัญหา
อืมแล้วระหว่างโดสแรกถึงโดสสองพี่แม็กมีอาการอะไรไหมคะ ระหว่างไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ก็คือสบายแล้วโดสสองเป็นยังไงบ้าง
โดสโดสสองนี่มีคนขู่เหมือนกันว่าโดสสองนี่มันจะปวดจะนั่นจะนี่นะก็มีการ
<laughs> ค่ะ
panic นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรมากเพราะไปฉีดก็เหมือนเดิมแต่ปวดแขนหรือเปล่าก็มีบ้างก็มีแดงๆเหมือนที่เราฉีดวัคซีนตอนเป็นเด็กกันเนาะมันก็มีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็คือ
อ่า ค่ะ ค่ะใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะตายเพราะโควิด หรือว่า เราป้องกันไว้ก่อน
เราจะตาย อ่าโอเค
จริงไหม
จริงจริง
เออ
เออ
แล้ว หนึ่งในล้านที่ตายเนี่ยเราคงไม่ใช่หนึ่งในล้านอันนั้นจริงไหม
อ่า จริงค่ะจริงจริงอ่าค่ะใช่ใช่
อันนี้ความเห็นของพี่นะ โอเค จ้ะ
โอเค ขอบคุณพี่แม็กพี่แม็กมากๆค่ะ
จ้า
เราจะไปเดินริมสระนะคะ ไปสัมภาษณ์คนรอบสระกันนะ <laughs> ว่า อันนี้อันนี้คุณพี่อ้อยคุณพี่อ้อยบอกว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเดินสัมภาษณ์รอบสระกันนะคะ เราจะไปหาผู้โชคดีคนต่อไป
อ้าวพี่อ้อยนี่เขา panic อยู่แล้วเพราะเขาไปแพ้ทุกอย่าง
พี่อ้อย พี่อ้อยปิดหน้าก็ได้มาเร็ว
พี่อ้อยไปเลย
สัมภาษณ์พี่อ้อยหน่อย พี่อ้อยมีอาการยังไงบ้าง
พี่อ้อยที่แพ้คือก่อนที่จะฉีดก็เลยไม่รู้อ่ะเป็นอาการมโนหรือเปล่าแต่
โอ้ย
ถามพี่อ้อยเองนะ
อ่ะพี่อ้อยคะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย พี่อ้อยฉีดอะไรคะ พี่อ้อยฉีดวัคซีนตัวไหน
ฉีด Pfizer ค่ะ
คะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่อ้อยเล่าให้ฟังหน่อย
อาการ ครั้งแรกไปฉีดก็ ฉีดยาเสร็จก็รอเขาบอกให้รอสิบห้านาทีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพี่อ่ะประมาณสิบนาทีก็หายใจไม่ออก
อ๋อ
แล้วก็เวียนหัว เวียนหัวเขาก็ให้อยู่นานประมาณสี่สิบห้านาทีถึง
ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ก็ หลังจากนั้นก็โอเค พอกลับมาถึงบ้านก็แต่ว่าพักผ่อนเลย
อืม แล้วเป็นแล้วเป็นแบบนี้อยู่หลายวันไหมคะพี่อ้อย
ก็โอเค เป็นอยู่สองสามวัน
อ๋อ
อ่าฮะ
ค่ะ
ปวดหัวมากเหมือนกับ ไม่รู้นะว่าเราคิดไปเองหรือว่ามันจะ
ค่ะ มันมีอาการยังไงปวดหัวเหมือนแบบเวียนหัวปกติไหมคะ
เกิดกับยา
หรือว่ามันมีอาเจียนหรือ
ไม่เพราะว่าพี่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
อืม
พอเข็มที่สองเข็มที่สอง
ค่ะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าไม่เป็นไร พอกลับมาบ้านก็นอน
อ๋อ
พอวัน พอวันที่สอง ก็นอนมากขึ้น นอนสิบกว่าชั่วโมงวันหนึ่ง
อ๋อ ก็ประมาณสองวันก็ปกติ หรือว่า
ไม่ปกติ
อ๋อ ยังไงคะ
แต่ตอนเนี้ยเหนื่อยมาก แบบว่าร่างกายไม่เหมือนแต่ก่อน
อ
ทำอะไรก็เหนื่อย
ืม
ยกอะไรก็ไม่ค่อยไหว
อื
ไม่รู้ว่าเป็นร่างกายหรือว่าเป็นที่เรา
ม
แต่ว่าพูดกับหลาย
ค่ะ
ๆ คนเขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ โอเค
สามสี่คนที่พี่คุยด้วยเขาใช้ Pfizer เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นอย่างเดียวกัน
โอ
คล้าย ๆ กัน
โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่อ้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เรามาจะมาสัมภาษณ์อีกคนนึงนะคะ เมื่อกี้สองท่านที่เราสัมภาษณ์ไปเขาฉีด Pfizer มา แต่ว่าคนนี้เขาฉีดอะไรนะ Moderna
Moderna
Moderna นะคะ เดี๋ยวเรามานั่งสัมภาษณ์กันเอพี่มี่สวัสดีค่ะ
ไม่ไหนจ้า
<laughs> เดี๋ยวพี่มี่แนะนำตัวกันนะพี่มี่นะคะ พี่มี่ฉีดวัคซีนอะไร
Moderna
เป็นยังไงบ้าง
เข็มแรกเหรอ เข็มแรกก็โอเคนะ แต่ไม่ไม่ได้ปวดมากเนาะแต่ว่ามีมีเหมือนแบบว่าปากเรา
เพื่อน
เปื่อนเหมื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 อนโลหะใช่ไหม
เพื่อน พี่พี่มี่บอก
ภาษาไทยเราเรียกอะไรเหมือนโลหะ
มันเป็นยังไงอะเหมือนโลหะพิสุ
ปากมันฝาดไงมันฝาด
มันฝาดฝาดอ๋อ
เหมือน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 เราเหมือนเรากินอะไรที่มีโลหะ
อ่า
ประมาณนั้น
มันอาการมันฝาดฝาดอ่ะ
แต่ถามว่าปวดไหม มันก็ปวดไม่สามารถที่ไม่ไม่ใช่ว่า uncontrol
อืม
ก็ไม่สามารถที่ว่าไม่ไม่ใช่ว่า ที่เราทนเนาะ
อ่าแบบนี้สวยเออ
อืมที่ที่เราก็ทนได้อยู่ แล้วเข็มสอง เข็มสองไม่เป็นไรนะ
ซูมซูมแหวนนิดนึงอะ <laughs> ซูมเพชรซูมเพชรแสบตาเข็มสองเป็นไงบ้างพี่มี
เออ เข็มสอง เข็มสองไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีอาการเลย
ไม่มีนะ แต่อาจจะมีมีช่วงหนึ่งแบบหนาวนิดนึง
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าอากาศหรือเปล่า
โอเค
แต่ถามว่าฉีดก็ดีนะ ฉีดดีนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ฉีดดี
มันก็ประแทกตัวเรา
<laughs> อืม
เพราะทุกคนก็ต้องฉีด
โอเค
อย่ากลัว อย่า อย่า อย่าไปกังวลในสิ่งที่คนอื่นพูด
อืม
เราต้องลองด้วยตัวเราเอง
โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่มี่สวัสดีค่ะ
จ้า
ผู้ชมคะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งท่านนะคะว่าเขาเพิ่งไปฉีดเข็มที่สองมาวันนี้เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขานะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้เลยเพราะว่าแดดส่องมาก โอเค พี่จอยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จอยไปฉีดวัคซีนตัวไหนมา
อะไรนะ
Moderna
Moderna
Moderna วันนี้เป็นเข็มที่สองอ่า
เข็มที่สอง
พี่จอยเล่าอาการให้นิดนึงเป็นยังไงบ้างเข็มแรก
เข็มแรกมันก็ฉีดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่ไม่มีออกอาการนะแต่ประมาณสามสี่ชั่วโมงมีอาการปวดนิดๆแต่ไม่ถึงกับว่าปวดมาก
ค่ะ ปวดนิดๆค่ะ
ก็ก็ก็ง่วงนอน
ง่วงนอน
ก็ไปง่วงนอนก็ไปนอนตื่นขึ้นมาก็โอเคนะ
ง่วงง่วงนอน นอนนานไหมคะ
ก็นอนตามปกติ
อืม
นอนตาม
แล้วอาการง่วงมันหายกี่วันไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่มันก็หายไปเลย
หายเลย แล้วเข็มที่สอง
มันมันไม่มีเข็มที่สองเพิ่งรู้จะจะปวดเนี่ยกำลังเริ่มจะปวด
เพิ่งไปฉีดมาเมื่อไหร่คะตอนเช้า
เพิ่งฉีดมาเมื่อเช้าเนี่ยสิบเอ็ดโมงเช้าเข็มที่สอง
สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วตอนนี้มีอาการเป็นไงบ้าง
มันก็ปกตินะมันก็ปวดตามปกติ
อืม ปวดเหมือนเราฉีดเข็ม
เนี่ยเหมือนมันฉีดวัคซีนเหมือนเหมือนกันเลยคล้ายๆเราฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน
ก็งั้นอ่ะ
โอ โอเคไม่มีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่น
ไม่มีมีอาการแทรกซ้อนไม่มี
ผู้ชมขาแล้วก็วันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของพี่จอยด้วยเราจะมาร้องเพลง Happy Birthday กันนะคะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอให้พี่จอยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะเช่นกันขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆท่านอื่นที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วมีอาการเป็นยังไงบ้างมาเล่ามาแบ่งปัน กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวRealWaewฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วจะมานั่งรีวิวด้วยตัวเองเลยค่ะ
One, two, wow. Is that It's well done.
Medium.
Oh, medium?
Uh-huh. Falongs like medium steak.
Yeah.
Thai people like well done.
Me, I like medium rare.
You do? Yeah. Me, that's I, me too. That's
Mm-hmm.
very good.
Look very soft. Wow, this is perfect.
Yes.
Sorry. This is perfect. Wait, wait. สเต็กริมสระค่ะ แน่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องRealWaewด้วยนะคะ บ๊ายบาย